สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษาครับ อาทิตย์นี้นะครับก็ยังอยู่กับผมท็อปอนวัฒน์อนันเสนนะครับ
ค่ะ และดิฉันขวัญธิดาวงศ์ชาลีกุลค่ะ ค่ะ และเช่นเคยนะคะ รายการของเราในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ช่วงเช่นกันค่ะ นั่นก็คือ
ในช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของลัดเลาะรอบมอครับช่วงนี้นะครับเราก็จะนำเอากิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆนะครับ กิจกรรมที่สร้างสรรค์ของนักศึกษานะครับนำมาตีแผ่ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันครับ
ค่ะ และในช่วงที่ 2 ค่ะ เป็นช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่เราจะมีข่าวสารต่างๆนะคะ ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยเอามาอัปเดตให้ได้ชมกันค่ะ
และช่วงที่3นะครับเป็นช่วงของการตอบคำถามครับ คำถามเหล่านี้นะครับเราจะนำมาจากน้องๆนะครับที่สอบถามเข้ามาผ่านทางแฟนเพจของกองพัฒนานักศึกษาครับนำมาตอบให้หายคลายข้อสงสัยกันเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และในช่วงสุดท้ายนะคะ เป็นช่วงพบปะกับผู้นำนักศึกษาค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งผู้นำชมรม แล้วก็ผู้นำสโมสรนะคะ มาทำความรู้จักกับเขากันค่ะ
ในวันนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรดีๆนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ และในช่วงแรกของเราในวันนี้ค่ะ น้องท็อปช่วงลัดเลาะรอบมอค่ะ เราก็
วันนี้นะครับพี่จิงโจ้นะครับก็จะพาเรานะครับไปพบกับนักศึกษาวิชาเอกคหกรรมนะครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าพี่จิงโจ้จะพาไปทำอะไรนะครับเนี่ย
วันนี้นะคะเราจะไปดูน้องๆเนี่ยสาธิตการทำอาหารกันค่ะ ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
โหผมอยากรู้แล้วครับว่าเมนูวันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะครับมาติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ และในช่วงของลัดเลาะรอบมอของเราในวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับน้องๆเอกคหกรรมค่ะ ในวันนี้น้องๆจะมาทำอะไรให้เราดูเดี๋ยวเราไปถามกันเลยค่ะ วันนี้อยู่กับน้องอะไรบ้างคะ
เฉลิมขวัญสุวรรณศรีค่ะค่ะ
ค่ะ
ชื่อดารินบัวใจค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องๆจะมาทำอาหารให้ดูวันนี้มีเมนูอะไรมาทำคะ
อ๋อ มีเมนูไก่ย่างเกลือค่ะ
ไก่ย่างเกลือ ไก่ย่างเกลือมีอะไรโดดเด่นในเมนูนี้บ้าง
มีน้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะ โดยใช้มะแขว่น เป็นวัตถุดิบของภาคเหนือทำค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นอย่างไรเราก็ต้องไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตศิลปะการจัดตกแต่งอาหารนะคะ วันนี้จะ แนะนำเมนูเป็นเมนูในงานวิจัยไก่พันธุ์ประดู่หางดำนะคะ เราหยิบหนึ่งเมนูมาคือไก่ย่างเกลือน้ำจิ้มมะแขวนนะคะ ซึ่งมะแขวนเป็นเหมือนพืชสมุนไพรพื้นบ้านของทางภาคเหนือที่นิยมกินกับลาบนะคะ เราก็นำประยุกต์มาใช้เป็นน้ำจิ้ม ซึ่งน้ำจิ้มลักษณะจะคล้ายน้ำจิ้มแจ่วของภาคอีสาน แต่เราให้มีกลิ่นลักษณะนะคะที่เป็นของล้านนาเพิ่มขึ้นคือใส่มะแขวนลงไปนะคะ ส่วนเนื้อไก่วันนี้เนื่องจากเราใช้ไก่ของ เฉพาะอกนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้ทั้งตัวนะคะ แล้วก็เลาะเอากระดูกออกแล้วก็หมักเกลือค่ะ แล้วเราก็จะมีสมุนไพรนิดนึงก็คือกระเทียม พริกไทย เกลือรากผักชีเพื่อทำให้มีความกลมกล่อมในรสชาติ แล้วก็หมักทิ้งไว้ค้างคืนหนึ่งคืนแล้วก็เสียบแล้วปิ้งไฟค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องๆนักศึกษาสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ได้สาธิตนะคะให้ดูในการจัดตกแต่งปกติเราจะเห็น ไก่ย่างทั่วๆไปแล้วก็จะทานธรรมดาใส่จานวางคู่น้ำจิ้ม วันนี้เราจะเหมือนกึ่งๆเป็น ประยุกต์เหมือนค็อกเทลอะค่ะ เราจะใช้ผักกรีนโอ๊กนะคะวางก่อนในถ้วย ค่ะ เราจะเลือกผักที่ ยอดที่มันดู ไม่เหี่ยวนะคะ ยอดที่สดนะคะ วางลงไป นะคะ เราจะเลือกวางให้ผักนะคะ เลยขอบถ้วยมานิดนึงเพื่อให้สร้างมิติให้กับภาชนะ นะคะ และให้ดูมีความอ่อนไหวพริ้วนะคะ โดยจะค่อยๆเลือกแล้วก็จะ เด็ดก้านที่แข็งออกนะคะ เราจะใส่ลงไป ถ้ายาวเราก็ต้องตัดออกนิดนึงค่ะ ค่ะ เราพยายามวัดดูนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ ค่ะ แครอท สไลด์บางๆและหั่นฝอยเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้มีสีสันใน เขาเรียกว่าเป็นถ้วยอาหารนะคะ ลักษณะเป็นกึ่งค็อกเทลอันนี้นะคะ ถ้วยแก้ว นะคะ ใส่ลงไปเพื่อให้มันดูมีสีเขียวนะคะ สีส้มแล้วก็เนื้อไก่ลงไป ลักษณะเด่นของอาหารที่จะดึงดูดให้ ผู้ใช้บริการหรือคนรับประทานอยากจะรับประทานคือสีสันนั่นเองนะคะ เราต้องมีสีที่ดึงดูด สีเขียวนะคะ สีขาว สีส้ม นะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ที่ย่างพอดีลงไปนะคะ จะได้ ราคา1อันนะคะ เดี๋ยวทำอีกเนาะ แล้วน้ำจิ้มนะคะ ตัดต่อ น้ำจิ้มมะแขวน เราก็จะใส่หอมแดงลงไปด้วยนะคะ น้ำจิ้มมะแขวน เดี๋ยวเราจะราดทีหลังนะคะ เพื่อจะให้มี น้ำจะไม่เยิ้มจนเกินไป เราจะใส่เนื้อไก่ลงไปก่อน สักอันนึง ลักษณะจานเราจะใช้จานพื้นเรียบสีพื้นนะคะ สีขาวเพื่อเราจะให้ลักษณะอาหารเราโดดเด่น เราจะไม่เน้นจานที่มีลักษณะมีลวดลายนะคะ จริงๆแล้วภาชนะที่ใช้ก็มีส่วนทำให้อาหารโดดเด่น กรณีวันนี้เราเลือกสีขาว เพราะว่าสีขาวเป็นสีธรรมชาติที่สุด แล้วดูรู้สึกว่าอาหารที่เราทำมันดูสะอาดนะคะ สบายตาและทำให้ดึงดูดความสนใจในตัวอาหารของเรานะคะ แล้วภาชนะที่ใส่ก็จะเป็นถ้วยแก้วใสเพื่อจะโชว์ เนื้อสัมผัสของอาหารที่เราอยากจะโชว์ ให้คนที่รับประทานได้เห็นนะคะ แล้วเราก็อีกชิ้นหนึ่งไหมคะ เราจะได้ดูจานนี้จะได้เต็มนะคะ จริงๆแล้วผักเราอาจจะเลือกผักที่ไม่ใช่กรีนโอ๊กก็ได้ ผักทางเหนือก็ได้นะคะ ที่มีในพื้นบ้านที่สามารถกินกับไก่ได้ อาจจะเป็นผักที่ขึ้นตามริมรั้ว เป็นผักกาดนะคะ หรืออาจจะเป็นผักใบโหระพา ใบผักชีฝรั่งก็ได้นะคะ เราสามารถประยุกต์ใช้ผักที่มีอยู่ในพื้นบ้านของเราเนี่ยมาใส่ในจานอาหารเพื่อดึงรสชาติความเป็นเอกลักษณ์ของอาหารเหนือมากขึ้นค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะราดด้วยน้ำจิ้มมะแขวนนะคะ ซึ่งในน้ำจิ้มมะแขวนก็จะมีประกอบไปด้วย น้ำปลานะคะ น้ำตาลทราย ค่ะ มะนาว แล้วก็มะแขวน หอมแดงค่ะ อันนี้ จะตักใส่อาจจะเป็นถ้วยจิ้มแยกก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะราดอยู่ในตัวเนื้อไก่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ใบผักชี ตกแต่งนิดนึงค่ะ เดี๋ยววางข้างๆ แล้วก็หยิบผักชีลงไป ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะราดให้ไก่มีความชุ่มของน้ำจิ้มนะคะ ไก่จะได้ดูไม่กระด้างเกินไป เพราะเวลาไก่เนี่ยเวลาทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะแห้งชืด ดังนั้นเราก็จะให้ มันดูดซึมน้ำจิ้มเข้าไปด้วยเวลาเราทานจะรู้สึกถึงน้ำจิ้มมะแขวนจริงๆ เราจะเพิ่มความหอมด้วยหอมแดงเจียวด้วยค่ะ จะทำให้มีกลิ่นหอมของสมุนไพรเพิ่มมากขึ้น เราจะโรยให้มันดูมีลักษณะให้มัน สวยงามด้านหน้านะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลยนิดๆ อาจจะเพิ่มใบมิ้นท์ค่ะ หรือใบสะระแหน่บ้านเรานะคะ เอาตกแต่งแทนผักชี ค่ะ เด็ดเป็นใบๆค่ะ 1ใบ เพราะเราจะไม่เน้นให้มันบังเนื้อไก่ เราจะเน้นให้แค่พอตกแต่งให้มันมีสีสัน ค่ะ เราจะโชว์ไก่ ก็เสร็จแล้วนะคะ ไก่ย่างเกลือน้ำจิ้มมะแขวนค่ะ ก็ลองนำไปรับประทานหรือตกแต่งที่บ้านได้ค่ะ
มาพบกับช่วงที่2นะครับเป็นช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์นะครับมา ข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวอะไรครับพี่จิงโจ้ครับ
ข่าวแรกของเราค่ะเป็นกิจกรรมดีๆของนักศึกษาเรานะคะ ที่กองพัฒนานักศึกษาค่ะได้นำนักศึกษากว่า 120 คนค่ะรวมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะคะ ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบค่ะ โดยในวันที่ 1 มิถุนายน 2558 ที่ผ่านมาค่ะ นายนิคมอาสารัตนสุขินนะคะ ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาค่ะ ได้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายหลากหลายชั้นปีจำนวนกว่า 120 คนค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะคะ ร่วมกับวัดอุทยานแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ส่วนราชการแล้วก็ประชาชนตำบลดอยหางค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยผีหลอกตำบลดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ โดยท่านผอ.นิคมนะคะ ก็กล่าวถึงกิจกรรมนี้ค่ะว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการปลูกต้นไม้ล้านกล้ามหามงคลเฉลิมพระชนสมเด็จพระเทพนะคะ ในโอกาสที่เฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษาค่ะ 2 เมษายน 2558 นะคะ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือทั้ง 8 แห่ง ทั้งผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรนักศึกษา รวมถึงประชาชนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ ร่วมกับกำลังพลในสังกัดกองทัพภาคที่ 3 ดำเนินการปลูกต้นไม้ในพื้นที่รับผิดชอบ โดยจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็รับผิดชอบทั้งสิ้น 125,000 ต้นด้วยกันค่ะ รวมทั้งสิ้น 8 แห่งนะคะ ก็จะเป็น 1 ล้านต้นค่ะ ค่ะ และข่าวต่อไปค่ะ น้องท็อปเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
ข่าวที่2นะครับเป็นข่าวของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดู่นะครับได้มีการขยายเวลาในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักนะครับครั้งที่2นะครับให้กับนักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยนะครับ ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพของกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดู่นะครับได้ขยายเวลาในการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักครั้งที่2นะครับให้กับนักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมในการฉีดวัคซีนนะครับสามารถเข้าร่วมฉีดวัคซีนได้นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ในเวลาราชการเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับผู้ที่ไปฉีดวัคซีนนะครับให้นำเอาสำเนาบัตรประชาชนนะครับ1ฉบับนะครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการขอรับฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะเราก็นักศึกษานะคะรวมถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยของเราค่ะใครที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะก็ให้รีบไปรับบริการได้นะคะถึงวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะคะ
ใช่แล้วครับถึงวันที่ 19 นี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องสุขภาพนี้ไม่เข้าใครออกใครนะครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมต่างๆมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะคะสำหรับอาทิตย์หน้าจะมีอะไรอีกนั้นก็ต้องติดตามกันค่ะ ค่ะและในช่วงตอบคำถามค่ะเช่นเคยที่เราจะเอาคำถามที่น้องๆเนี่ยถามกันเข้ามานะคะผ่านทาง Facebook ของกองพัฒนานักศึกษาเอามาตอบคำถามกันวันนี้เรามีคำถามอะไรบ้างคะน้องท็อป
มาดูคำถามแรกนะครับคำถามแรกมาจาก Facebook ของน้องภาสกรนะครับสุเมธกลางการนะครับน้องก็ถามว่าสวัสดีครับคือว่ารุ่นพี่ในเอกของผมนะครับผู้ปกครองเนี่ยประสบอุบัติเหตุครับไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้นะครับเลยอยากที่จะสอบถามในเรื่องของทุนอุดหนุนหน่อยนะครับว่าจะต้องไปสมัครที่ไหนแล้วก็ทำอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับก็มีการจัดทุนการศึกษานะครับให้กับนักศึกษาอยู่แล้วนะครับโดยนักศึกษาที่ขาดแคลนแล้วก็มีความจำเป็นนะครับซึ่งสามารถไปติดต่อได้ที่ฝ่ายทุนกู้ยืมนะครับสามารถยื่นใบสมัครขอทุนประเภทนี้ได้ทางงานทุนการศึกษาและงานแนะแนวนะครับที่กองพัฒนานักศึกษานะครับซึ่งทางเราเนี่ยก็จะมีการพิจารณาให้ทุนนะครับทุกภาคเรียนตามความเหมาะสมนะครับ
ค่ะก็เข้าไปติดต่อพี่ๆได้นะคะที่งานแนะแนวและทุนอุดหนุนนะคะของกองพัฒนานักศึกษานะคะในวันและเวลาราชการนะคะพี่ๆก็ยินดีตอบคำถามน้องๆแล้วก็ยังก็ส่งใบสมัครไว้เดี๋ยวถ้ามีทุนที่เหมาะสมยังไงพี่เขาก็จะ
ใช่แล้วล่ะครับ โทรติดต่อไปนะครับ
โทรไป แล้วก็เรียกให้เราเข้ามารับทุนอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
ค่ะและคำถามต่อไปค่ะจากน้องที่มีชื่อว่านาราพิมรพานไหมลานะคะน้องถามเข้ามาค่ะว่าน้องนักศึกษาค่ะที่เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจะได้ชั่วโมงกิจกรรมกี่ชั่วโมงคะ ค่ะนักศึกษานะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าทุกคนนะคะในวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะจะได้รับชั่วโมงกิจกรรมของจิตอาสานะคะคนละ 12 ชั่วโมงด้วยกันค่ะโดยได้มีการเพิ่มกิจกรรมให้แล้วนะคะน้องๆเนี่ยไม่ต้องไปทำเรื่องขอเพิ่มชั่วโมงกิจกรรมค่ะยังไงก็เข้าไปตรวจสอบกิจกรรมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนานักศึกษาค่ะ
อย่าลืมนะครับน้องๆคนไหนมีคำถามที่สงสัยนะครับ สามารถฝากไว้ในแฟนเพจของทางกองพัฒนานักศึกษาได้นะครับพี่ๆก็จะนำเอาคำถามเหล่านั้นนะครับ มาตอบให้หายคลายข้อสงสัยนะครับ
ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะค่ะและในอาทิตย์หน้าเราจะเอาคำถามอะไรมาตอบให้ฟังกันนั้นก็ต้องติดตามกันค่ะ ค่ะแล้วช่วงพิเศษของรายการเราในวันนี้นะคะก็เช่นเคยค่ะเป็นการมาพบปะกับผู้นำนักศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นประธานสโมสรนักศึกษานะคะหรือว่าจะเป็นผู้นำชมรมค่ะของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับประธานสโมของคณะมนุษย์ค่ะซึ่งก็คือน้องเดนะคะสิทธิชัยชมบูไลค่ะน้องเดแนะนำตัวกับทางรายการอีกครั้งนึงค่ะ
สวัสดีครับผมสิริชัยชุมหุไลนะครับ เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์นะครับเอกภาษาอังกฤษเฉพาะกิจนะครับปีที่3ครับผม
ค่ะน้องเดนะคะเป็นประธานสโมของมนุษย์
ครับผม
ค่ะน้องเดได้เข้ามาทำตำแหน่งนี้ได้ยังไงคะ
ผม ร่วม ทำสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ตั้งแต่ปีที่1ครับแล้วก็มีการพัฒนามาแล้วก็ได้รับเลือกให้มาเป็นผู้นำครับ
อืม แล้วทำไมปีหนึ่งเข้ามาเราถึงเข้ามาทำตรงสโม
ผมเป็นคน ต้องอยู่ที่ใจเลยครับผมชอบทำกิจกรรมตั้งแต่เด็กๆครับผมก็เลย
อืม
พอเข้ามหาวิทยาลัยมารู้ว่ามีกิจกรรมดีๆมี สโมสรมีชมรมดีๆก็เลยอยากจะเข้ามาร่วมลองทำดูไงครับ
แล้วในตอนแรกเราคิดว่าสโมเนี่ยทำอะไรบ้างสโมคืออะไร
สโมเหรอครับผมตอนแรกผมอยากจะคิดว่าเป็น ทำสนุกสนุกนะครับเพื่อคลายเครียดอย่างเงี้ยเวลาเรียน ว่างเรียนก็มาช่วยกิจกรรมเนี่ยครับ
อืม
แต่ทำไปทำมามันเหมือนกับยาเสพติดนะครับเสพติดกิจกรรมอะครับผมทำไปทำมาแล้วมันหยุดไม่ได้ก็เลยมาถึงจุดนี้ครับ
อืม ก็เลยได้มาเป็นประธานสโมเลยนะคะทำไปตอนแรกกะทำเล่นๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็ คิดว่าได้อะไรบ้างจากการมาทำประธานสโมตรงนี้
โอ้ยเยอะครับผมเยอะจริงๆ กิจกรรม ถ้าผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้มาทำในจุดนี้ผมคิดว่าผมใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยไม่คุ้ม ครับผม
อืม
ได้มาทำในสิ่งที่เด็กบางคนไม่เคยทำครับจริงๆ ถ้าได้ทำนะครับได้อะไรเยอะมากทั้งในเรื่องการเข้าคนเป็นผู้นำอย่างผมนี่ก็ในเรื่องของการจูงใจในเรื่องต่างๆนะครับ ทั้งเด็กบางคนนี่ไม่เคยทำครับเรียนอย่างเดียว
เราเข้ามาอยู่ตรงนี้มีใครสอนหรือเปล่าหรือว่าเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเลย
ทั้งมีคนรอบข้างครับเพราะกิจกรรมนี่ไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินไม่มีการไล่ออกไม่มีการรับสมัครแบบจริงๆจังๆเหมือนข้างนอกเราต้องเรียนรู้จากคนรอบข้างเองแล้วก็มีเรียนรู้จากผู้หลักผู้ใหญ่ครับเขาก็คอยแนะนำ
อืม อื ก็เรียกว่าประยุกต์มาจากหลายๆทางทั้ง
ครับผม
ผู้ใหญ่ทั้งพี่ๆแล้วก็การทำงานในปัจจุบันของเราด้วย
ครับ ครับ
แล้วคิดว่า เคยเจออะไรที่คิดว่ายากที่สุดแล้วแบบสามารถผ่านมาได้
สำหรับผมกิจกรรมทุกกิจกรรมยากนะครับแต่เราจะผ่านได้ไงนี่ต้องใช้
จากการ
ประสบการณ์นะครับแล้วจากการเรียนรู้แต่ยากจริงๆหมายความว่าสำหรับผมนี่คือการนำคนนะเพราะ
อืม
ต้องบอกเลยกิจกรรมนี้ไม่มีเงิน
อืม
ไม่มีสิ่งตอบแทนอะไรที่เป็นแหล่งจูงใจให้เขามากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ที่จะจูงใจให้เขามาร่วมกับเรา
อืม แล้วเราใช้อะไรในการจูงใจคนเข้ามาคะ
สำหรับผมนะครับผมเน้นในเรื่องของจิตอาสามากกว่าครับไม่บังคับ ไม่บังคับทำให้เขาเห็นก่อนว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมการทำของเรามันจิตอาสามันเป็นเรื่องที่ดีจริงนะครับ
อืม อืม
ให้เขาเห็นและให้เขาอยากเข้ามาทำด้วยใจจริงๆ
แต่คนส่วนใหญ่ก็มองว่าคณะมนุษย์คนเยอะอยู่แล้ว
คนเยอะครับใช่ครับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงครับผม 90% อีก 10% เป็นผู้ชายบ้าง
อืม <laughs> ผู้ชายบ้างนะคะ แล้วแบบการที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยสโมเนี่ยได้ให้อะไรตอบแทนเรากลับมาบ้างคือเราไม่ได้เงินไม่ได้อะไรแล้วอะไรทำให้เราอยู่ยังอยู่ตรงนี้อะคะอะไรที่ทำให้เราทำตรงนี้ต่อไป
สำหรับผมนะผมคิดอยู่ตลอดว่า ปริญญาทำให้คนมีงานทำครับแต่กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็น
อืม
นี่แหละครับที่สิ่งที่ผมได้จากการเป็นสโมคณะมนุษยศาสตร์ทำกิจกรรมครับผม
ก็คือเราไม่สามารถได้สิ่งนี้มาจากการเข้ามาเรียนเฉยๆเรียนเสร็จกลับบ้านไม่มีทางได้แน่นอนไม่มีทางได้ฝึกทักษะต่างๆเหล่านี้แน่นอนเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ไม่มีทางได้ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็น้องน้องเดย์มีไอดอลในการทำงานไหมคะ
ผมไอดอลในการทำงานนะครับของผมไอดอลของผม ไม่มีเป็นแบบ เป็นคนนะครับแต่แบบจะ ทุกๆคนที่ผมได้สัมผัสได้ร่วมงานครับทั้งรุ่นพี่สโมทั้งรุ่นพี่ องค์การนักศึกษาต่างๆนะครับผมเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลของผมนะครับอันไหนดีผมก็เอามาประยุกต์ใช้
อืม ก็เลือกในส่วนที่ดีๆเอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะค่ะแล้วคิดว่าปัจจุบันเนี่ยบทบาทของสโมกับมหาวิทยาลัยเรามีมากพอหรือยังหรือว่าอยากเพิ่มบทบาทของเราเข้าไปอีกยังไงบ้าง
ครับผม ครับ บทบาทนะครับสำหรับบทบาทผมคิดว่า มีพอนะครับแต่ ถ้าเพิ่มได้จริงๆอยากจะมีจุดยืนมากกว่านี้ครับสำหรับประธานสโม
จุดยืนคือหมายถึงยังไงคะ
หมายถึง มีสิ่งที่อาจไม่ต้องถึงกับตอบแทนเป็นเม็ดเงินเนี่ยครับแต่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจ
อืม อืม ก็คือว่ามีอะไรที่พอให้มายึดได้อีกนิดนึงนอกจากใจใจล้วนๆเลย
ยึดเหนี่ยว ครับผม แล้วก็ สโมรุ่นต่อๆไปเขาเห็นเขาก็อยากจะมาเข้ามาทำงานในจุดนี้มากขึ้นนะครับ
อืม ก็คือนอกจากจะ กับเราแล้วคือเราหวังให้น้องๆเนี่ยดึงเข้ามามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะโหเรียกได้ว่า
ให้หวังน้องๆครับ ครับผม
น้องเนยเป็นคนที่ทำกิจกรรมเพื่อมหาวิทยาลัยจริงๆเลยนะคะทำด้วยใจมาโดยตลอดเลยแล้วก็ยังหวังดีกับมหาวิทยาลัยของเราต่อไปอีกยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเนยในการทำกิจกรรมมหาลัยดีๆต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็
ครับ ครับผม ครับ
ยังไงโอกาสหน้าก็อาจจะได้มาพูดคุยกันอีกยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะจะไปพูดคุยกับผู้นำนักศึกษาประธานสโมหรือว่าประธานชมรมคนไหนต้องติดตามดูค่ะไปพบกับช่วงหน้าเลยค่ะ ค่ะแล้วในเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปพบปะพูดคุยกับประธานสโมของคณะมนุษย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะและต่อไปเราจะได้ไปคุยกับใครเรามาให้เขาแนะนำตัวกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมอดิรุธวงศ์วานเรือนประธานชมรมวิทยุสมัครเล่นเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
ค่ะหรือว่าน้องเติร์กนั่นเองนะคะ
ครับผม
น้องเติร์กเป็นประธานชมรมวิทยุสมัครเล่นใช่ไหมคะ
ครับ
ชมรมนี้เนี่ยทำอะไรบ้างคะ
เป็นชมรม ที่ ช่วยมหาวิทยาลัยทำกิจกรรมช่วยงานเบื้องหลังช่วยพี่ๆเจ้าหน้าที่กองพัฒนานักศึกษาครับ จัดงานให้
วิทยุสมัครเล่นนี่หมายถึงเป็นตัว
เป็นวิทยุสื่อสาร
วิทยุสื่อสารใช่ไหมคะอ่าถือที่เรียกว่าวอนั่นเองก็คือเวลามีงานต่างๆก็จะใช้วิทยุสื่อสารตัวนี้แหละในการติดต่อกันระหว่างทีมงานใช่ไหมคะ
ที่วอที่เขาใช้กันนะครับผม ครับ ครับผม ครับ
แล้วเป็นยังไงมายังไงเราถึงได้มาเป็นประธานชมรมนี้คะ
ผมได้มาเป็นประธานตอนเข้าปีหนึ่งเป็นสมัยแรกเลยเพราะว่าตอนนั้นความสามารถโดดเด่นครับ
อ๋อ
สอบ
แน่
สอบใบประกาศอะไรได้เป็น
อืมเอาต้องมีใบประกาศด้วยใช่ไหมคะ
คนแรกๆครับเป็นคนแรกๆในรุ่นเขาก็ ให้เป็นตั้งแต่ตอนนั้นมาเป็นได้3 ปีแล้วครับ
อืมก็เป็นมาตลอดเลยตั้งแต่แรกเลย
เป็นมาตลอดเลยครับ
ใบประกาศนี้ต้องไปสอบที่ไหนคะ
ต้องสอบจะมีการสอบ ที่จังหวัดเขาจะเปิดสอบอบรมเป็นของสมาคมวิทยุสมัครเล่นครับ
อืม อืมแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคมด้วยเหมือนกัน
มา ใช่ครับผม ครับ
โอ้เรียกว่าต้องมีความสามารถจริงๆนะคะถึงจะมาอยู่จุดนี้ได้แล้วก็คิดว่าเรามีจุดเด่นอะไรที่ทำให้คนในชมรมเชื่อถือเราให้เราเป็นประธาน
ต้อง ส่วนมากนี่วัดกันที่ความรู้ความสามารถใครมีความรู้เยอะมีความ
อืม
เขาเรียกว่าไงอะ ประสานงานกับข้างนอกได้เยอะเขาก็จะให้เป็นประธานเพราะว่า
อืม
ติดต่อมีเครือข่ายเยอะกว่านะครับ
อ๋อรู้จักคนเยอะมีเครือข่ายเยอะใช่ไหมคะ
ครับใช่ ครับ
แล้วจุดด้อยของเราล่ะคะคิดว่าเรามีจุดด้อยอะไรบ้างในการทำงาน
จุดด้อยก็ คนมีน้อยครับคนร่วมงานมีน้อยเพราะว่างานนี้จิตอาสากันจริงๆครับช่วยกัน
สมาชิกชมรมมีประมาณกี่คนคะ
ถ้านับก็วันลงทะเบียนก็100 กว่าคนครับผม
<laughs> ขอลงทะเบียนแล้วตอนนี้ณปัจจุบัน
มันก็เหลือ10 กว่าคน
<laughs> จาก100เหลือ10คนนะคะผม
ครับผม
ก็เวลาทำงานก็ต้องทำกันทุกคนใช่ไหมคะ
ครับทำกันทุกคนครับ
โอเคแล้ว ตั้งแต่เราเข้ามาเป็นผู้นำชมรมเนี่ยเราได้ทำอะไรที่เป็นการพัฒนาชมรมเราบ้างคะ
ก็ พัฒนาเรื่อง วิทยุสื่อสารจะพัฒนาสายอากาศให้ความรู้กับ
อืม
คนในชมรมเรื่อยๆแล้วก็ทำกิจกรรมไปข้างนอกบ้างช่วยเหลือ ทางจังหวัดบ้างอะไรพวกนี้ครับ
อืมเขาก็ยอมรับในความสามารถของพวกเราใช่ไหมคะพวกเรานักศึกษานะคะเราคิดว่าตั้งแต่ทำชมรมมาเนี่ยอะไรเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแย่ที่สุดที่เราแบบเจอมา
ครับ ใช่ครับ เมื่อตอนไม่มีข้าวกิน
<laughs> ตอนไม่มีข้าวกินคือตอนทำงานอยู่เนี่ยค่ะ
ครับนัดกับ ใช่
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ทำงานกันอยู่จนสายแล้วไม่มีข้าวกินก็ สมาชิกเพื่อนๆกันก็เหนื่อย
คือตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ได้ข้าวกิน
ไม่ได้ประสานงานเรื่องข้าวครับ
<laughs> โอเคประสานแต่ไปโรงแรมอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่ไม่ได้ขอข้าวเขาเขาก็เลยนึกว่าไม่ต้องกินอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทำยังไงเอ่ยตอนนั้นแก้ปัญหายังไง
ครับ ครับ ใช่ แล้วก็รอครับเขาก็หาให้
<laughs> โอเคในที่สุดก็ได้กินใช่ไหมคะโอ้เป็นบทเรียนเลยนะคะเรื่องกินข้าวในต่อไปเนี่ยต้องไม่พลาดเลยเอาไว้ลำดับแรกๆเลยในการทำงานนะคะแล้วก็
ครับ
สุดท้ายเนี่ยอยากจะถามว่าชมรมนี้เนี่ยการมาเข้ามาทำงานในชมรมเนี่ยให้อะไรกับเรา เราคิดว่าเราได้อะไรจากการ
ให้เรื่องความรับผิดชอบครับเรื่องจิตอาสาช่วย
ค่ะ
คน ช่วยพี่ๆเขาทำงาน
อืม
จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ได้ประสบการณ์เยอะดีกว่าไปเรียนในห้องเรียนครับ
อืมงานนิดนึงให้โฆษณาชมรมเราหน่อยดึงน้องๆเข้ามาหน่อยน้องๆเนี่ยนักศึกษาใหม่ที่กำลังเข้ามาปี58อยากให้เข้ามาในชมรมเรา
ครับ ชมรมที่ รับสมัครคนที่มีจิตอาสาอยากช่วยพี่ๆเขาทำงานอยากมีประสบการณ์การทำงานก็เข้าชมรมพี่ได้ครับ
นะคะแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมวิทยุสมัครเล่นนะคะเพื่อช่วยพัฒนากิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยเรานะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆนอกมหาลัยเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเติร์กมากเลยที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักกับชมรมวิทยุสมัครเล่นมากขึ้นในโอกาสต่อไปก็อาจจะได้มาพูดคุยกันอย่างนี้อีกนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็สำหรับอาทิตย์นี้นะคะเราก็ได้มาพบปะพูดคุยกันกับประธานสโมสรด้วยแล้วก็ประธานชมรมด้วยอาทิตย์หน้าเราจะมาพูดคุยกับใครนั้นยังไงก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะเมื่อกี้กับช่วงพบปะผู้นำนักศึกษานะคะที่เราได้ไปรู้จักกับผู้นำนักศึกษาเพิ่มขึ้นอีก2คนแล้วนะคะและในวันนี้ค่ะ Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษาของเรานะคะก็มีกิจกรรมต่างๆมาอัปเดตกันมากมายเลยใช่ไหมคะน้องท็อป
ใช่แล้วล่ะครับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยแหละครับน้องๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยหรือว่าติดใจอะไรเนี่ยก็สามารถฝากไว้ที่แฟนเพจของเราได้เลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
และน้องๆนะครับก็สามารถติดตามชมพวกเรา2คนได้นะครับผ่านรายการ Student Weekly by กองพัฒนานักศึกษาได้ในทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรา2คนก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ